ครับสวัสดีครับ วันนี้วันที่ 13 นะครับ สิงหาคม 59 นะครับ วันนี้เราได้เอาปลา ป่านะครับ หรือปลาหนองไปช้อนมานะครับ ได้มาโชว์กันนะครับ ครับดูตัวปลากันซะก่อนนะครับ ซึ่งเป็นบ่อที่ผ่านการ ทางเราคัด แล้วนะครับ เชิงกัด ใช้ได้นะครับเชิงกัด ครับ ดูตัวปลาและสีปลาก่อนนะฮะ นี่เป็นปลาหนองนะครับนี่เป็นปลาหนอง ปลาหนองนะครับ ซึ่งตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ 10 ถึง 20 หนองนะครับ ของจังหวัดอุดรนะครับ ซึ่งเรา ได้หามา เช็คและคัด ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เช็คและคัดไว้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับดูตัวปลาเราซะก่อนนะครับ ซึ่งเป็นปลาป่าทั้งหมดนะครับปลาป่าทั้งหมด ปลาที่ช้อนขึ้นมาจากหนองเลยนะครับไม่ใช่ปลาที่เราเอามาผสม เพาะพันธุ์ไว้ ครับ นี่เป็น ชุดที่เราไปช้อนมานะครับซึ่ง ได้ลงน้ำหมัก ไว้ก่อนนะครับก่อนที่จะเอาขึ้นโหล ก่อนที่จะเอาขึ้นโหล นะครับ นี่ก็เป็นอีก ชุดน้องนึงครับ ซึ่งเราได้คัดไว้ให้แล้วนะครับ ดูตัวปลาและเชิงกัดนะครับ เรื่องเชิงกัดนะครับใครสนใจติดต่อเรามาได้นะครับ เรามีเชิงกัด หรือ นะครับ นี่ก็เป็นปลาตัวเมียนะครับ นี่เป็นปลาตัวเมีย ครับ ที่เราได้คัดไว้ให้นะครับ ถ้าสนใจติดต่อเราได้นะครับ นี่ครับ สนใจติดต่อเราได้นะครับ ขอบคุณมากครับ